ททบ5รับมอบสินค้าชุมชนจากการไฟฟ้านครหลวงเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ตามพื้นที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร พลโทรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเป็นประธานรับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งจากการไฟฟ้านครหลวง MEA เพื่อให้ททบ5นำไปมอบให้กับชุมชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยในวันนี้นำโดยนายจุมพจน์หิมะเจริญผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรการไฟฟ้านครหลวงมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคได้แก่ข้าวสารหอมมะลิจำนวน5กิโลกรัม750ถุงกุนเชียงหมูไก่ปลา500กิโลกรัมอย่างละ250แพ็คไตปลาแห้ง360กรัม150ขวดกล้วยมันม่วงเผือกฉาบน้ำตาล250กรัม250กล่อง หมูหยองกรอบ200กรัม175แพ็คหมี่กรอบ650กรัม550กล่องน้ำพริกตาแดง200กรัม75ขวดไข่เค็มแพ็คละ6ฟอง25แพ็ค สบู่เหลว250ขวดซึ่งเป็นสินค้าที่การไฟฟ้านครหลวงซื้อจากชุมชนต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครเพื่อช่วยเหลือคนในชุมชนต่างๆและให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนพร้อมทั้งนำสิ่งของในชุมชนไปช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19
มอบในวันนี้นะเป็นสิ่งของจากชุมชนต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ เช่นจากชุมชน คลองเตยนะครับ แล้วก็ชุมชนต่างๆนะครับ ที่เราต้องการช่วยเหลือพี่น้องในชุมชนนะครับ เพื่อให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียน แล้วก็นำสิ่งของในชุมชนเนี่ยไปช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังประสบภาวะเศรษฐกิจนะครับ ในเกี่ยวกับภาวะโควิดนะครับ
ขอขอบคุณท่านผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ที่ท่านมี จิตเมตตานะครับ แล้วก็ นำอาหารนะฮะมามอบให้วันนี้ ซึ่งทางททบ5นะกองทัพบกโดยททบ5จะนำไป ถึงมือกับผู้ อุปโภคบริโภคให้เร็วที่สุดนะครับ
สำหรับสิ่งของ นี้ค่ะทางกองทัพบกโดยททบ5นะคะจะนำไปมอบให้กับชุมชนโดยเฉพาะจุดพักคอยในชุมชนและประชาชนที่กักตัวอยู่ที่บ้านตามเขตต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครต่อไป